ปลาเรา convert ได้ไปเป็นเนื้อนะเดี๋ยวผม ขอดูปลาก่อน เราสามารถ convert ไงวะ เออ นี่ไง convert แล้ว แล้วไง แล้วเราก็อันนี้เหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน convert ได้แล้วไงต่อ ปลาผมสามารถ convert ให้เป็นเนื้อได้แล้ว แต่ quest มันบอกว่าให้ไป โวกา townsfolk นะครับผมก็คือ เวทคอร์ด ผมต้องออกทางไหนทุกคน น่าจะฝั่งนี้ละมั้ง กดผิดตลอดเลยไปกดตัว G โอ้ย เดินยากจังมา ต้องไปทางเดิมที่เราไปช่วยอิมิเลียนะฮะ ทางนี้ อันนี้โรงพยาบาลที่เราเริ่มแรกเลยนะ ที่เราออกมาครั้งแรก นะผมขอเก็บอันนี้ก่อน ผมไม่รู้ว่ามันช่วยอะไรละเดี๋ยวขอเก็บไปก่อน มันบอกให้เราไปล่าแมกนัสเพื่อที่จะหาเนื้อข้อนี้ นี่ไงแมกนัสนะ น่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะ ฆ่ามันลงปะเนี่ย เอ้ย แต่ว่าไม่น่ารักว่ะ อยู่ดีก็โจมตีเรา นี่ ได้เนื้อแล้วฮะหนึ่งก้อน เฮ้ย เดี๋ยวนะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย มีคนตะโกนให้ช่วยอะครับทุกคน นี่ไง นี่ไง อ๋อ ลูกเพนกวินนะ ออกมาหาเนื้อเหรอ ให้แม่เหรอ จะเจอสัตว์ประหลาดข้าว Right click right click right click โอเค คลิกขวาเพื่อที่จะโยนอาหาร กด F เพื่อที่จะโดดขี่มัน แล้วก็ AWD เพื่อที่จะให้อยู่ใน target อยู่ หลังจากนั้นเราสามารถที่จะขี่มันได้นะ เป็น partner เรากด G เพื่อ dismount กด G เพื่อลง แล้วก็กด G เพื่อขึ้น กด F นะครับผมในอันนี้ increase อ๋อ ก็คือ hold F นะครับผมกด F แช่ไว้นะ เป็นการลูบหัว สัตว์เลี้ยงแล้วกันนะ โอเค แล้วก็ถืออันนี้แล้วก็มาลูกศรตรงๆมาแล้วก็คลิกขวา ปึ๊บอ้าว แล้วกดขึ้น แล้วก็กดย้ำๆนะครับตรงนี้ AWS อย่าให้ไอ้ตัวนี้มันออกมาจากตรงกลางนะได้แล้ว เฮ้ย จริงเปล่าไม่เคยเห็นจริงเปล่านะทุกคน ไอ้แพนกวินตัวเล็กนี่บอกว่าไม่เคยเห็น คนที่ ขี่สัตว์พวกนี้มาก่อนเลยนะครับผม อยู่ดีๆก็มีไอ้ตัวกระปูออกมา Stop fighting นี่สบายมากทุกคนYou did it โอ้ก็แน่อยู่แล้วแหละผมเก่งไงทุกคน ไอ้เพนกวินตอนนี้ผมยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ชื่อมันนะไม่รู้ตัวนะ Listen to year don't listen to year อันนี้คือเลียนะผม ไอ้เมื่อกี้คือ year อันนี้คือเลีย อันนี้คือเกียร์ <laughs> แอมเกียร์นะผมเดี๋ยวยังเกตนะก็คือน้องสุดนะผม น้องสุดท้อง <coughs> เยียเกียเลียเกีย อ้าวกันเตอร์มาช้าตลอดเลยฮะ ได้ยินคนร้องโวกเวกโวยวายนะเกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> ก็ถามไอ้เกียร์ก็ ไอ้เยียก็ อันนี้ ไอ้เยียก็อธิบายไปกันเตอร์ก็บอกว่ามัน danger มากเลยนะไอ้ทัสนะ ก็พาเด็กๆเข้ามาหาพ่อกับแม่ แม่ก็ดูเอานะทุกคน สงสารเด็กๆอย่าไปดูมันเลยฮะ มาม้าเมีย เมียเปียเปียเมีย ไอพ่อชื่อเปียนะครับผม แม่ชื่อเมีย ลูก3ตัวก็คือ เยียเลียเกีย เรียกยากชิบหายนะทุกคน อ่ะ ยาวไป <coughs> สอนทำอาหารครับ แล้วก็คลิก ตัวนี้ แล้วกด1ไป ก็จะให้เครื่องทำอาหารเราไป1เครื่องนะครับทุกคน เป็นการตอบแทนที่ช่วยลูกเขา เรากลับมาบ้านนะ ก็กันเตอร์ก็ถามว่า คุยธุระกับ คุณนายเมียเสร็จแล้วเหรอ ผมก็ตอบว่าเสร็จแล้ว โอเค ก็จะพาเราเดินดูรอบๆนะครับ เนี่ย แล้วไหนว่าไม่เคยเห็นใครขี่ไอ้ตัวนี้มาก่อน แล้วทีนี้ก็มาบอกว่า เดี๋ยวไอ้ตัวเนี้ยจะพา ไอ้กันเตอร์เนี่ยจะพามาดูวิธีการเลี้ยงแมกนัส นะ มันจะมีบานของมันอยู่อะไรเงี้ย นี่ครับคือบานของแมกนัสนะ คือสามารถเอาอาหารอะไรมาใส่ตรงนี้ได้นะครับ โอเค เขาจะปล่อยให้เราพักแล้วนะครับผม Sound like you have had a long day. ป่ะ เราก็จะสามารถเข้ามานะผมเพื่อที่จะ ดู แล้วก็ให้อาหาร อยู่ในบานหรือเอาเลี้ยงในบานก็ได้นะครับเราไปดูก่อนดิ ปึ๊บนะตอนนี้ตัวนี้หัวใจเรามีแค่อันเดียวนะครับผม เราจะ rename ก็ได้นะหรือเราไม่ rename ก็ได้ตรงนี้คือตัวหิวนะครับก็ยังไม่ค่อยหิวเท่าไหร่นะ อันนี้คืออะไรยังไม่รู้ มันเป็นการกด F แช่ไว้เขาบอกการลูบหัวสัตว์นะครับ เราขึ้นมันเดินออกไป <coughs> ผมจะไม่ปล่อยมันไว้ในอันนี้คนเดียวนะครับเดี๋ยวผม เอามันมาด้วยแล้วกัน กดตัว J ผมก็จะ ฟาร์มสักหน่อย รดน้ำหน่อยแล้วกันนะฮะทุกคน โอเค อ้าว อันนี้มันเกิดแล้วเหรอ หรือว่าคนละ อันวะ คนละสายพันธุ์วะ มาตอนนี้บ่ายโมง เดี๋ยวผมขอออกไปล่าสัตว์ก่อนแล้วกัน แล้วค่อยมาพักผ่อน นี่คือ quest ด้านขวามือนะมันก็จะบอกว่า ก็ให้ไป ตรวจสอบเมืองอ่ะหรือไม่ก็ พักผ่อนซะอะไรเงี้ยเพราะว่า quest เราก็ครบหมดแล้วนะครับต่อวัน เพนกวิน1เพนกวิน2ตัวนี้มันชอบอะไรวะ ขอฝึกฝนก่อนแล้วกันทุกคน ขอเก็บเนื้อไปเยอะก่อนแล้วกัน เหมือนเลเวลเอาเราจะอัพแล้วอะ ขอลองให้อาหารดูก่อนนะครับ เอ้า เลือกแม่มาทางโน้น ไม่ใช่ กูไม่ได้ให้มึง ไอ้นี่ เฮ้ย มันไม่กินว่ะ มันน่าจะกินผักอ่ะทุกคน ว่านะ ไม่กินไม่เป็นไรนะ มันก็จะมีตรงนี้ฮะ ให้เราอัพ ไอ้ กดตรงนี้ขึ้นมา น่าจะเป็นส่วนนี้ ผมขออัพไปทาง โฟกัสเลยแล้วกัน เพราะว่าผมเล่นสายธนูนะ อันนี้ไปยังไม่ได้ครับ ขีดแดง เอ้า ขึ้นทำไม 4 โมงแล้วทุกคน เลเวลอัพอีกแล้วนะ ในถ้ำนี้เข้าได้เหรอ เฮ้ย ถ้ำอะไรวะ ตอนนี้เราก็ต้องเก็บเลเวลของสัตว์เลี้ยงเรานะฮะ แล้วผม ไปดูสัตว์เลี้ยง เซนทูบานไม่ ตัวสอง status เราสามารถอัพ ให้สัตว์เลี้ยงเราได้นะครับ ก็คือ เฮ้ย อัพได้ไหมเนี่ย เอาอัพแล้วครับ โอเค อะไรอ่ะ เฮ้ย ไปไม่ได้เหรอ ผมก็ไม่กล้าเสี่ยงวะ <laughs> เดี๋ยวแม่งโดนช็อตมาตายหาย เฮ้ย ไฟมันอะไรวะเนี่ย ไปไม่ได้นะทุกคน ผมตัดสินใจเดินผ่านแล้วเมื่อกี้ มันไม่ผ่าน เฮ้ย ตัวใหญ่ว่ะ เฮ้ย ตาย ตายแล้วทุกคนมันตายแล้ว ผมบอกแล้วผมเก่ง เฮ้ย มันเยอะว่ะ มานี่ดิ เฮ้ย อย่าไปขวางทางมันดิ ไอ้น้อง เดี๋ยวก็ตาย ดีนะสัตว์ผมไม่ตายนะ เดี๋ยวผมให้อาหารมันก่อน โอ้โหไปยืนขวางทางมันอะไอ้น้อง เดี๋ยวเพิ่มเลือดให้มันไง เพิ่มเลือดให้มันไงวะ อันนี้เขาบอกว่า restore 50% แล้วก็ผม อันนี้ stamina 10% Health 10 Health 20 โฮ ลงก่อนลงก่อน มัน1 ทุ่มแล้วนี่ โฮกิน กิน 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 กินไม่ได้ ผมเดา ก็ดูก่อนนะ มา กลับบ้านกัน จะตายหาแล้วไง ห้าวห้าว 2 ทุ่มแล้ว มืดนะมืด มืดมากนะทุกคน ดึกๆแล้วเราไม่ยอมกลับนะ อันนี้เพิ่มอะไรเนี่ย อ้าว อีมิเลียก็ แอดด้านะ นี่คือสาวพยาบาลนะครับ ฮิวก็ได้ฮะ โอเค thank you แอดด้าคุยด้วยก็เสียตังค์ อย่างนี้ขนมหนุ่มทางไหนอยากคุยด้วยแล้ว เดี๋ยวผมเอา ตัวนี้เก็บไว้ในบ้านกันนะ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ต้องเดินตามมานะ อ้าวมันออกมาด้วยทุกคน ทำไงดี Send to barn โอเค เรากดตัว I แล้วก็เราก็เซ็นมันไปยังบานเลยก็ได้นะฮะ เดี๋ยวผมขอให้อาหารก่อน ลืมให้อาหารมัน ในบานนี้สว่างเนาะ อ๋อมีไฟ นี่ฮะ ลูบหัวหน่อย สักนิด โอเค จะได้ไปหลับไปนอนสักทีนะ 4 ทุ่มแล้ว สีม่วงนี่ผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะมีราคานะฮะ ส่วนเนื้อผมน่าจะเก็บไว้ก่อน เผื่อได้ทำอาหาร 200 กว่าบาท โอเค เราเข้าไปในบ้านนะฮะ นี่ไง ไอ้ที่เขาว่าเขาจะให้มา ทำอาหาร โอ้โห ใช้เยอะนะเนี่ย ทำเนื้อนะ ตอนนี้เรามี3ชิ้นนะ เราสามารถทำเนื้อได้3อันด้วยกัน อ้าว เดี๋ยว ทำไม่สำเร็จเหรอ โอ้ my god ทำหนึ่ง เฮ้ย ทำสำเร็จเปล่า เฮ้ย ทำไม่สำเร็จเหรอ อันนี้ทำสำเร็จหนึ่งครับ นะผมขอเซฟก่อนนะครับทุกคน ปึ๊บ แล้วก็นอน โอเคครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จบไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนนะฮะ เดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่ครับ ดูตัวอย่างตอนต่อไปไปก่อนเลยนะฮะ คือคืนแห่งหนึ่ง <laughs> คืนแห่งหนึ่งทุย คืนวันหนึ่งนะครับผม มีผีมาปรากฏตัวอีกแล้วนะ นอนครั้งแรกก็เจอผี นอนครั้งที่สองก็เจอผี อ่ะ มันอะไรกันนักกันหนาเนี่ย มันเรียกชื่อเราสองครั้งแล้วก็บอกว่า you must นะครับผมก็คือคุณต้อง stop the corruption นะครับผมก็คือ หยุด ความปั่นป่วนหรือว่าหยุดการโกงนี้นะครับผมก็คือไม่รู้ว่า corruption นี่คืออะไรนะ และตอนต่อไปของเราก็คือเขาบอกว่าให้ไปหา Mayor House นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่เท่านี้ฮะ วันต่อมาเราก็มาดูกันว่าเราจะไปหา Mayor House ทำไมนะ ไปทำไมนะ น่าจะไปคุยเรื่องผีหรือเปล่านะครับผม ขอบคุณที่รับชมนะฮะ แล้วขอบคุณที่กดติดตามกันนะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายทุกคน